เขาคิดจะกูดเจ้าผากราบไหว้เท
คลิปนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่จังหวัดกาญจนบุรี
วายอดเขายอดนี้
ไปไหว้พระทำบุญกันที่วัดแห่งหนึ่ง
ให้สมหวังกับเขาสักทีร่ำรวยด้วยเงิน
ที่นี่
ตรา
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้กราบไหว้ ตั้งแต่เชิงเขา ไปจนถึงยอดเขา ที่สำคัญ จะมีพระบรมสารีริกธาตุและรอยพระพุทธบาทให้กราบไหว้ และยังมีวิวสวยๆหลักล้านให้ชมบนยอดเขากันอีกด้วยครับ
ตำนานเล่าขานพระพุทธเจ้า ทรงย่างพระบาท
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
ดินแดนเขาสูงที่แสนลำบาก
กด Subscribe ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องจอนทูป
ยากเกินกว่าคนจะเห็นหนึ่งเถ
Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องจอนทูป Channel กันด้วยนะครับ
ราจารย์มากศรัทธา
ขอบคุณมากๆเลยครับ
นามหลวงปู่นงทรงเปิดฟ้า